ช่วง Movie Guru Focus
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
มาอยู่กันต่อแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับ
ใช่ครับ
เราจะโฟกัสกันนะครับที่ภาพยนตร์เรื่อง WONKA ครับที่จะเล่าเรื่องราวชีวิตช่วงต้น
โอ้
ของวิลลี่วองกานั่นเองนะครับ ซึ่งโรอัลดาวเนี่ยนะครับเขาเล่าเอาไว้บ้างนะครับในนิยายเรื่อง Charlie and the Chocolate Factory นั่นเองนะครับแล้วก็ยังเป็นนิยายนะครับที่ผู้กำกับพอลคิงเนี่ยชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยครับ
คนที่มารับบทเป็นวิลลี่วองกานั้นก็คือทิโมธีชาลาเมจะมารับบทสุดท้าทายในชีวิตของเขา เขาถือว่าเป็นตัวเลือกแรกและตัวเลือกเดียวของผู้กำกับพอลคิงเลย ที่จะมารับบทวิลลี่วองกาเขาเลือกทิโมธีชาลาเมหลังจากที่เห็นการแสดงการร้องเพลงและการเต้นรำทาง YouTube สมัยที่ทิโมธีเรียนอยู่ที่มัธยมปลายครับ
ครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะวางฉายในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับโดยผู้กำกับเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์สำหรับช่วงคริสต์มาส
ใช่ครับ
ที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นเหมือนกับช็อกโกแลตที่อร่อยนะครับที่มีทั้งความสนุกสนานมีสีสัน แล้วก็มีความอบอุ่นอ่อนหวานแทรกอยู่ภายใน และก็ทิ้งรสชาติที่อร่อยไว้ในปากด้วยนั่นเองนะครับและสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมตัวอย่างเสียงไทยนะครับของภาพยนตร์เรื่อง WONKA ในช่วง Movie Guru Focus ของเราแล้วครับ
จำได้แล้ว นายคือคนตัวจิ๋วที่คอยตามฉันอยู่นั่นเอง
คนตัวจิ๋วงั้นเหรอ กล้าดียังไง ต้องขอบอกให้รู้เลยนะว่าขนาดตัวฉันน่ะถือว่าปกติสำหรับอุมปาลุมป้า
โอโออุมปาอะไรนะ
ที่จริงในลุมป้าแลนด์น่ะเพื่อนๆบอกว่าฉันทั้งสูงทั้งใหญ่ เรียกว่าฉลูดเลยล่ะ
ขอโทษนะ สุภาพสตรีและบุรุษขอสวัสดีทุกท่าน ผมชื่อว่าวิลลี่วองกาพอดีผมเป็นนักมายากล เตรียมตัวทึ่งได้เลย
การน้ำชาเหรอ
นักประดิษฐ์ ผมขอแนะนำเครื่องซักผ้าอัตโนมัติวิบวับแวววาววาววาววองกับวอเกอร์ขอร้องอย่าให้ผมพูดซ้ำนะ และนักทำช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตที่เยี่ยมที่สุดในโลก
เขาเก่ง
เก่งเกินไป
ที่ไม่ว่าใครก็ซื้อได้แม้แต่พวก
คนจนเหรอ
คือว่าเขาไม่ชอบได้ยินคำว่าจน
ส่งข้อความถึงคุณวองกาห้ามนายมาขายช็อกโกแลตในเมืองนี้ ไม่งั้นจะเจอยิ่งกว่าโดนไม้เคาะหัว
ผมยังไม่โดนไม้เคาะหัวนี่
วันนี้มันยังไงกัน
นายควรจะลุกขึ้นสู้กับพวกนั้น หรือไม่ก็ชกหน้าพวกมันซะ
คิดอะไรออกแล้ว
เริ่มตรงไหนดีล่ะ
เริ่มจากทำช็อกโกแลตไงล่ะ
หนีไปแล้ว
ทุกสิ่งที่ดีงามในโลกล้วนเริ่มจากความฝัน จงเก็บความฝันไว้ให้ดี
ถึงเวลาเปลี่ยนโลกแล้ว
Umpa, lumpa, dumpa dee. I'm not in premium economy.
ราตรีสวัสดิ์ฉันจะนอนละ
ฮะ
มีอะไรอีกล่ะ
ไม่มี
มันต้องมีอะไรอยู่แล้วล่ะเพราะนายพูดว่าฮ่า
ลืมมันเถอะ
ก็ตามใจ
ฮ่า
เฮ้ยอีกห้าแล้วมีอะไรก็พูดออกมาอย่าให้พี่ต้องออกแรงเลยนะไอ้น้องเดี๋ยวก้านคอ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Movie Guru Focus เรื่องที่ สอง เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปครับ เพราะมันจะมีการนำเอา Aquaman นั่นคือภาคแรกนะครับ กลับมาอุ่นเครื่องก่อนที่เราจะดูภาคที่ สอง ในสัปดาห์ถัดมา ซึ่งแน่นอนครับ ภาพยนตร์เรื่อง Aquaman นั้น ถ้าเราจำได้เป็นผลงานนำแสดงของเจสัน มโมและตัวผู้กำกับเจมส์วานเองนั้น ต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้กำกับที่ทำหนังรายได้ระดับพันล้านเหรียญสหรัฐหลายเรื่องมาละ รวมถึงเรื่องนี้ด้วยที่ทำไปมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐครับ
ก่อนที่เราจะได้ไปชมภาคต่อเรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom นะครับที่ห่างหายจากการฉายจากภาคแรกมา ห้า ปีนะครับคุณผู้ชมเนี่ยหลายท่านอาจจะแอบลืมภาคแรกไปแล้วบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นทาง Warner Brothers ก็เลยอยากจะทบทวนความทรงจำของภาคแรกกันสักหน่อยนะครับ
ในภาคนี้เราจะนำพาผู้ชมไปพบกับจุดกำเนิดของอาร์เธอร์เคอรีลูกครึ่งมนุษย์ ครึ่งชาวแอตแลนติสที่ต้องมาพบกับการผจญภัยครั้งสำคัญในชีวิตของเขา ซึ่งนอกเหนือจากการบังคับให้เขาต้องไปเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้ว เขายังได้ทำให้เขาได้ค้นพบว่าเขาคู่ควรกับสิ่งที่เขาเกิดมาเพื่อเป็นหรือไม่ นั่นหมายถึงกษัตริย์แห่งแอตแลนติสหรือไม่ วันนี้เราสองคนมีตัวอย่างมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านกับ Aquaman ภาคแรกนะครับ ไปชมกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
Legend has it that one day a new king will come who will use the power of the trident to put Atlantis back together again.
It's the exact spot that Vulko gave me my first swimming lesson.
I already know how to swim.
Not even close. You have to forget all the teaching of the surface world. Go deeper to uncover your Atlantean instincts. He spent his entire life training. Training to be the best.
My parents made me what I am.
I am the protector of the deep.
In this trident resides the power of Atlantis. In the wrong hands, it would bring destruction. But in the hands of the true heir, it would unite above and below.
The time has come for Atlantis to rise again.
We must stop him.
And how do you propose we do that?
By retrieving this.
I already got one of those.
Not like this one, you don't.
The war is coming to the surface, whether you like it or not.
Your mother always knew you were special. She believed you'd be the one to unite our two worlds.
Atlantis has always had a king. Now I need something more.
But what could be greater than a king?
A hero.
ผู้ชมครับชายครับถ้ายังไม่อิ่มกับตัวอย่างที่เรานำเสนอไปนะครับเราสองคนนั้นยังจับตามองตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้อยู่ครับ
และเราได้เตรียมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันในช่วง Movie Guru Focus ของเรากันละครับ
How did our family become the true crime story of the decade? Even here in Salem, they didn't teach us all our history. Maybe if they had taught us everything that happened, my brother would have left that knife where he found it.
You know what I think we should do right now? Get out of here. Go to the party. Come on, let's go.
If you play with me, then I'll let you go to your party, and I won't call Mom.
Okay, Joe, what game do you want to play?
Is that a knife?
Christ, okay, Joe,
no.
Go. You always like this?
Game's over, Joe, okay? Marcus, are you coming?
I'll stay with Joe. You guys go.
Yo, who invited this clown?
What's his size? He carved an X in his head.
Okay, you need to leave.
Marcus, why are you doing this?
Because it's time to play hide and seek.
It's Marcus, he's killing them! His eyes, they were insane, and he made us all play hide and seek. It's not him! He needs our help.
This is insane, okay?
You're not playing! It only ends when Daniel wins.
What if we win?
I want to play!
สนับสนุนโดย Santa Fe ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru ของเรากันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานั่นเองนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเราจะส่อง Spotlight ไปให้กับภาพยนตร์เรื่อง Thanksgiving นะครับที่เป็นผลงานการกำกับการแสดงภาพยนตร์โดย Eli Roth นั่นเองนะครับที่โดดเด่นมาจากการกำกับภาพยนตร์อย่าง Cabin Fever และ Hostel นั่นเองครับ
เขาบอกว่าแนวคิดดั้งเดิมของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถูกวางไว้มาจากตัวอย่างปลอมที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Grindhouse ที่ฉายในปี สองพันเจ็ด ที่ Eli Roth เองนั้นเคยร่วมอำนวยการสร้าง ภาพยนตร์เรื่อง Grindhouse ถือว่าเป็นผลงานที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้ หลังจากนั้นเขาก็นำเอาไอเดียตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนั้น มาสร้างเป็นภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือ Thanksgiving เอง
ซึ่งกว่าจะมาเป็นภาพยนตร์เรื่อง Thanksgiving เนี่ยนะครับใช้เวลานานพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
เพราะว่าหลังจากที่ได้ไอเดียแล้วเนี่ยผู้กำกับ Eli Roth เขาก็ร่วมคิดเนื้อเรื่องนะครับกับ Jeff Rendell นะครับมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ กันแล้วนะครับกว่าจะได้มาสร้างเป็นภาพยนตร์จริง ๆ ก็เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเรามีความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่อง Thanksgiving มาฝากคุณผู้ชมกันแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้นะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
Growing up, I dreamed of writing a slasher movie that would be like Scream or Halloween. One of these guessing who the killer is, something that's incredibly scary, that's also fun with fantastic kills. And
Oh my God.
this is it.
Cover that body!
Anytime we do a death, we try to truly make it a classic kill. We take it very seriously. It's like a badge of honor for us. This is the kind of movie you go see opening nights that no one <laughs> spoils it. You just go and you scream. This has to be the movie that if I never make another film, it doesn't matter. I made this one. That's enough.
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
Willy.
You know that shop, the one you've been dreaming of?
ก่อนจะมีโรงงาน
This is gonna be the best chocolate shop the world has ever seen.
ก่อนจะมีอุมป้าลุมป้า
I'm not going to let you
WONKA เจ็ด ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์